ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านแฟชั่น ในฐานะคณะอนุกรรมการและที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการได้ร่วมประชุมกันเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา และลงมติเห็นชอบในการยุติการดำเนินงานตำแหน่งดังกล่าว มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ซึ่งคณะอนุกรรมการและที่ปรึกษาระบุว่า ได้ร่วมกันดำเนินการรวบรวมข้อมูลและจัดทำนโยบายและแผนงาน ตลอดจนแนวทางในการทำงานในด้านอุตสาหกรรมแฟชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เห็นชอบร่วมกันว่า ขั้นตอนต่อไปเกินความสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาในการติดตาม ลงรายละเอียดและประเมินผล เนื่องจากแต่ละคนมีภารกิจและหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพในการดำเนินธุรกิจของตน จึงได้ขอยุติการทำงานในตำแหน่งนี้สำหรับรายชื่อคณะกรรมการ อาทิกุลวิทย์ เลาสุขศรีจากนิตยสารโวก หมูอาสวา